วันนี้วันที่สามแล้วนะคะ เรามาในหัวข้อลดน้ำหนักยังไงให้ได้ผลไวที่สุดนะคะ คำถามนี้เป็นคำถามยอดฮิตอีกคำถามหนึ่งเลยที่เอมักจะเจอกับสมาชิกบ่อยๆเลย โค้ชคะใช้ระยะเวลานานไหมคะกว่าที่เราจะลดน้ำหนักได้ วันนี้มาตอบให้นะคะ การที่เราจะลดได้ไวและรูปร่างเปลี่ยนสุขภาพดี คือการลดที่มวลไขมันไม่ใช่ลดที่น้ำหนักนะคะ การลดที่น้ำหนักอ่ะน้ำหนักมันเป็นแค่ตัวเลขเนาะ หลายคนใช้วิธีการลดน้ำหนักแบบผิดวิธี เช่นกินยาลดน้ำหนักหรืออดอาหาร เวลาที่น้ำหนักลดลงนะคะ ร่างกายเราสูญเสียนะคะ เขาเรียกว่ามวลกล้ามเนื้อเนาะ แล้วก็มวลกระดูก แต่ไขมันน่ะมันยังอยู่กับเราอยู่เลยนะคะ มันจึงทำให้เราเกิดอาการโยโย่เอฟเฟกต์นั่นเอง หรือกลับมาอ้วนหนักกว่าเดิม วันนี้มาให้นะคะ ห้า ช่องทางในการที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้อย่างไวและมีสุขภาพที่ดี ข้อที่หนึ่งเลยก็คือกินให้เป็นกินให้พอนะคะ การกินสำคัญมากๆนะ เราได้ยินกันเสมอเลย มื้อเช้ากินอย่างราชา มื้อกลางวันกิน มื้อเย็นให้ลดพวกคาร์โบไฮเดรตหรือพวกแป้งนะคะ กินให้เป็นและกินให้พอนะ รู้พลังงานการเผาผลาญของเราติดตามวันพรุ่งนี้นะคะ ข้อที่สองคือการออกกำลังกายสม่ำเสมอ หลายคนไม่ชอบออกกำลังกาย ขี้เกียจออกกำลังกาย ไม่ออกกำลังกายได้ไหมคะ ถ้าไม่ออกกำลังกายจะผอมได้ไหมคะ ผอมได้ค่ะ ถ้าเราคุมอาหารเป็นนะ แต่การออกกำลังกายจะทำให้เราได้โบนัสสองเท่านะ หนึ่งจะทำให้เราเฟิร์มกระชับขึ้น สองจะทำให้เรามีมวลกล้ามเนื้อที่ดีขึ้น เมื่ออายุมากขึ้นจะทำให้เราไม่อ้วนง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายสำคัญนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบออกกำลังกาย ให้หากิจกรรมอะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ เช่นเดินว่ายน้ำเต้นกระโดดตบอะไรก็ได้ค่ะที่เราชอบนะ วิธีการออกกำลังกายเพื่อจะลดมวลไขมันแนะนำให้ออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีหรือว่าวันละสามสิบนาทีเป็นเวลาห้าวันเสาร์อาทิตย์ให้พักได้นะคะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของการนอน การนอนสำคัญมากต่อการลดน้ำหนักนะ หลายคนเคยได้ยินนะคะว่าเราควรนอนให้เพียงพอวันละ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ทีนี้การนอนนะต้องนอนแบบมีคุณภาพด้วยนะคะ เวลาที่เราจะนอนแนะนำเลย ปิดโทรศัพท์ ปิดเสียง ปิดทุกอย่าง เพื่อไม่ให้คลื่นมันรบกวนสมองเรา จะทำให้เราหลับสนิทและหลับลึก ร่างกายเราจะเกิดการซ่อมแซมได้ดีที่สุดนะคะ ข้อที่สี่เลยก็คือการกินน้ำให้เพียงพอ การกินน้ำให้เพียงพอแนะนำเลยนะคะ ให้ดื่มน้ำวันละประมาณสามลิตร หรือว่าให้เอาขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือตามร้านสะดวกซื้อนะ สองขวดพกไว้เลยนะคะ หรือตั้งไว้ใกล้ๆตัว ดื่มให้ได้วันละสองขวด แต่ถ้าเกิดใครมีกิจกรรมที่ออกกลางแจ้ง หรือว่าออกกำลังกายนะคะ เยอะก็อาจจะดื่มน้ำให้มากกว่านี้ได้นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วข้อที่ห้า ก็คือการสังเกตที่รูปร่างของตัวเองโดยที่ไม่ได้โฟกัส